100 ปีชาตกาล รองศาสตราจารย์ปราณีต สวัสดิรักษา มรดกแห่งความเมตตา สู่การพัฒนาวิชาชีพพยาบาล ขอสดุดีเกียรติคุณอาจารย์ผู้บุกเบิก ประวัติส่วนตัว รองศาสตราจารย์ปราณีต สวัสดิรักษา เกิดเมื่อวันที่ 14 มิถุนายน พุทธศักราช 2467 ที่ตำบลป้อมปราบ อำเภอป้อมปราบ จังหวัดพระนคร หรือกรุงเทพมหานครในปัจจุบัน สิริอายุรวม 99 ปี สำเร็จการศึกษาชั้นมัธยมศึกษาชั้นปีที่ 6 จากโรงเรียนสายปัญญา อนุปริญญาพยาบาลผดุงครรภ์และอนามัยเมื่อ พ.ศ. 2487 จากมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ ท่านได้รับทุนโคลัมเบีย ศึกษาหลักสูตรอาจารย์พยาบาลจากออสเตรเลีย และได้รับทุน The China Medical Board of New York Incorporation ให้ไปศึกษาต่อต่างประเทศ สำเร็จการศึกษาปริญญาตรีทางการพยาบาล และปริญญาโททางการบริหารการพยาบาล จากมหาวิทยาลัยบอสตัน สหรัฐอเมริกา จากนั้นท่านได้รับโอนย้ายจากโรงพยาบาลศิริราช มาทำงานที่โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ เพื่อเตรียมความพร้อมเป็นโรงพยาบาลมหาวิทยาลัย ที่จะมีการเรียนการสอนหลักสูตรแพทยศาสตร์และพยาบาลศาสตร์ของมหาวิทยาลัยแพทยศาสตร์ ซึ่งเป็นการขยายโอกาสทางการศึกษาจากกรุงเทพมหานครไปยังภูมิภาค ท่านได้รับการแต่งตั้งเป็นผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบริการพยาบาลของคณะแพทยศาสตร์ เพิ่มเติมจากการเป็นหัวหน้าฝ่ายการพยาบาล ซึ่งปฏิบัติงานตั้งแต่ พ.ศ. 2511 ถึง 2524 นอกจากนั้นท่านได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรองคณบดีฝ่ายปฏิบัติการพยาบาลของคณะพยาบาลศาสตร์ เมื่อ พ.ศ. 2516 และมีบทบาทสำคัญในการประสานงานกับโรงพยาบาลในด้านการฝึกปฏิบัติของนักศึกษา เมื่อโครงการจัดตั้งคณะพยาบาลศาสตร์ได้รับการสถาปนา เมื่อ พ.ศ. 2515 รางวัลเกียรติยศที่ได้รับ ตลอดช่วงอายุของท่าน ท่านได้รับรางวัลอันทรงเกียรติมากมาย ซึ่งรางวัลแห่งความภาคภูมิใจรางวัลหนึ่งคือ รางวัลเหรียญทองเรียนดีตลอดหลักสูตรการศึกษาพยาบาล ทั้งภาคทฤษฎีและภาคปฏิบัติ โดยได้รับพระราชทานเข็มเครื่องหมายโรงเรียนพยาบาลศิริราชทองคำ ลงยาจากพระหัตถ์ของล้นเกล้ารัชกาลที่ 8 พ.ศ. 2489 นอกจากนี้ท่านยังได้รับรางวัลอื่นๆอีกมากมาย อาทิเช่น รางวัลอาจารย์ดีเด่นของมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พ.ศ. 2526 ท่านได้รับพระราชทานปริญญาพยาบาลศาสตรดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์จากมหาวิทยาลัยเชียงใหม่ พ.ศ.
2533 รางวัลพยาบาลดีเด่น สาขาผู้บำเพ็ญประโยชน์ต่อสังคมจากสภาการพยาบาล พ.ศ. 2547 รางวัลเชิดชูเกียรติ 50 ปี 50 คนดีศรีสมาคมพยาบาล จากสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยสาขาภาคเหนือ พ.ศ. 2555 เป็นต้น เครื่องราชอิสริยาภรณ์ ท่านได้รับเครื่องราชอิสริยาภรณ์ตามลำดับชั้นตา ตั้งแต่ปี พ.ศ. 2497 และปี พ.ศ. 2527 เครื่องราชอิสริยาภรณ์ที่ท่านได้รับ คือลำดับชั้นสายสะพายชั้นหนึ่ง ประถมาภรณ์มงกุฎไทย ปูชนียบุคคลของฝ่ายบริการพยาบาล ผลงานของท่านเป็นที่ประจักษ์และตราตรึงอยู่ในความทรงจำของฝ่ายบริการพยาบาล ท่านนับเป็นผู้ที่มีวิสัยทัศน์ และได้วางรากฐานไว้อย่างมั่นคง ทางด้านการบริหารการพยาบาล ด้านบริการพยาบาล ด้านวิชาการ และด้านสวัสดิการของเจ้าหน้าที่พยาบาลทุกตำแหน่งในโรงพยาบาลนครเชียงใหม่ ให้มีความเจริญก้าวหน้า โดยได้กำหนดคุณสมบัติอย่างชัดเจนของการเข้าสู่ตำแหน่งของพยาบาลทุกระดับ เพื่อให้มีมาตรฐาน มีคุณค่า และสมศักดิ์ศรีการเป็นผู้นำการพยาบาลของโรงพยาบาลมหาวิทยาลัย ท่านเป็นแม่แบบที่ดีในการเป็นผู้นำทางการพยาบาลที่ยึดหลักคุณธรรม จริยธรรม และเมตตาธรรม ครูผู้ให้ พยาบาลห้าแผ่นดิน ท่านอาจารย์ปราณีต สวัสดิรักษา นับเป็นครูพยาบาลต้นแบบ ท่านเป็นที่รักและเคารพจากผู้ที่เคยร่วมงานกับท่านและลูกศิษย์ มีผู้มาเยี่ยมเยียนท่านอยู่เสมอ ท่านเป็นผู้ที่ใช้ชีวิตอย่างมีคุณภาพและคุ้มค่าถึงห้าแผ่นดิน ท่านเป็นตัวอย่างที่ดีแก่ศิษย์และบุคคลที่เคยร่วมงานทั้งอดีตและปัจจุบัน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง การให้ ซึ่งท่านปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องทุกวัน เช่น เป็นผู้ให้แง่คิดต่างๆ ทางด้านวิชาการ วิชาชีวิต และวิชาชีพ เป็นผู้ให้โอกาสในการพัฒนาตนเอง ให้ธรรมะ ให้เวลา ให้ความรัก ให้อภัย ให้กำลังใจ ให้การช่วยเหลือเมื่อมีโอกาส และทำนุบำรุงพุทธศาสนา นอกจากผลงานด้านวิชาชีพพยาบาลแล้ว ท่านยังเป็นผู้ที่มีจิตอาสา เป็นผู้ริเริ่ม และร่วมก่อตั้งกิจกรรมสาธารณกุศล โครงการที่สำคัญที่เป็นความภาคภูมิใจของท่าน คือมูลนิธิแพทย์อาสาสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือหน่วยแพทย์อาสาเคลื่อนที่ พอสว ท่านอาจารย์เป็นแกนนำของโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ ในการจัดตั้งหน่วยแพทย์อาสาเคลื่อนที่ พอสว ซึ่งท่านมีบทบาทอย่างมากในการบริหารจัดการให้บุคลากรทางการพยาบาลประจำในการประสานงานวิทยุ จัดเวชภัณฑ์ยา และจัดตารางปฏิบัติงานของสมาชิกในการออกหน่วยแพทย์อาสา ทุกวันเสาร์ โดยเฮลิคอปเตอร์ หรือทางรถยนต์ และเป็นผู้ประสานงานกับผู้ที่เกี่ยวข้องที่ออกหน่วยและพื้นที่ตลอดจนรายงานการออกหน่วยแต่ละครั้งต่อสำนักพระราชวัง นายกสมาคมพยาบาลแห่งประเทศไทยสาขาภาคเหนือ พ.ศ. 2525 ถึง 2526 และ 2529 ถึง 2530 คณะกรรมการผู้ริเริ่มก่อตั้งมูลนิธิสงเคราะห์เด็กกำพร้าบ้านกิ่งแก้วจังหวัดเชียงใหม่ ซึ่งในขณะนั้น คุณหญิงเจ้าระวีพรรณ สุจริตกุล ดำรงตำแหน่งประธานกรรมการมูลนิธิ และท่านอาจารย์เป็นรองประธานกรรมการมูลนิธิ ซึ่งท่านเป็นหนึ่งในคณะกรรมการผู้ริเริ่มก่อตั้งมูลนิธิเมื่อปี พ.ศ. 2507 และปฏิบัติงานมาโดยตลอด รองศาสตราจารย์ปราณีต สวัสดิรักษา เป็นสมาชิกร่วมก่อตั้งและดำรงตำแหน่งนายกสโมสรไลออนคำดาราหลายวาระ โดยท่านเป็นผู้ทำงานที่เข้มแข็งในการจัดหาทุนดำเนินการเพื่อจัดกิจกรรมช่วยเหลือชุมชน ดูแลและส่งเสริมสุขภาพอนามัยของเด็กและผู้ชราในชุมชนห่างไกล จัดหายาและเวชภัณฑ์เพื่อตรวจสุขภาพโดยหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ และท่านได้รับรางวัลไลออนผู้ปฏิบัติกิจกรรมดีเด่นจากสโมสรไลออนสากลประเทศไทย ภาค 310A ในปี พ.ศ. 2528 ชีวิตภายหลังเกษียณ ภายหลังเกษียณราชการเมื่อปี พ.ศ. 2527 ท่านได้พำนัก ณ บ้านเลขที่ 48 หมู่ 3 ซอยลมแล้ง ถนนสิริมังคลาจารย์ ตำบลสุเทพ อำเภอเมืองเชียงใหม่ ท่านยังคงทุ่มเทให้กับการบริการสังคมอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะการเป็นจิตอาสาสมัครทำงานที่บ้านเด็กกำพร้ามูลนิธิกิ่งแก้ววิบูลย์สันติจังหวัดเชียงใหม่ ในวัย 96 ปี ท่านยังมีสุขภาพแข็งแรง และปฏิบัติตนให้เป็นประโยชน์ต่อสังคม โดยการไปร่วมงานที่สำคัญของวิชาชีพอย่างสม่ำเสมอ เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่พยาบาลรุ่นหลัง และเป็นแบบอย่างที่ดีของการปฏิบัติงานเพื่อผู้อื่น ท่านยังคงทำงานที่บ้านเด็กกำพร้ามูลนิธิกิ่งแก้ววิบูลย์สันติทุกวัน โดยหยุดพักเฉพาะวันพระเท่านั้น ด้วยเหตุนี้ท่านจึงเป็นที่รักของทุกคนและเป็นปิยาจารย์ของศิษย์ นอกจากนี้ท่านได้มอบมรดกเป็นเงินสด ที่ดินพร้อมสิ่งปลูกสร้างให้แก่คณะพยาบาลศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ ในวันที่ 14 กันยายน 2561 ในบั้นปลายชีวิตของท่าน ท่านอ่อนแอลง นอนพักฟื้นและเล่นเกมอักษรไขว้ที่ท่านชอบได้น้อยลง ที่สุดก็ค่อยๆหลับจากพวกเราไปเมื่อเวลาประมาณ 2:30 น.ของคืนวันที่ 22 ธันวาคม 2566 สิริอายุรวมได้ 99 ปี 6 เดือน 8 วัน ในวาระสุดท้าย ท่านอาจารย์ปราณีตได้มอบร่างเพื่อเป็นอาจารย์ใหญ่ให้กับนักศึกษาแพทย์ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ รักและอาลัย รองศาสตราจารย์ปราณีต สวัสดิรักษา คำจารึกอนุสรณ์สุนทรศรี กราบสดุดีด้วยดวงจิตคิดมุ่งหมาย อาจารย์ปราณีตศิษย์รักไม่รู้คลาย ศิษย์ทั้งหลายน้อมเคารพนบบูชา ด้วยความระลึกถึงตรึงใจภักดิ์ ได้ตระหนักพระคุณด้านการศึกษา การพยาบาลรุ่งเรืองเปรื่องปัญญา ท่านนำพาวิชาชีพเจริญไกล เป็นแบบอย่างพยาบาลที่สร้างสรรค์ ทั้งมุ่งมั่นพัฒนาและแก้ไข เสียสละมานะยิ่งอย่างจริงใจ ธำรงไว้ในคุณค่าพยาบาล ท่านเป็นครูผู้อุทิศที่ยิ่งใหญ่ สอนศิษย์ให้ใฝ่รู้กว้างไพศาล ต้องอดทนฝึกฝนในการงาน เป็นพยาบาลพร้อมน้อมคุณธรรม สร้างความรักในศักดิ์ศรีวิชาชีพ ดุจประทีปส่องทางสว่างล้ำ มีเมตตาให้ศิษย์ได้จดจำ ทุกถ้อยคำรำลึกมั่นกตัญญู คุณความดีท่านนี้คณานับ เมื่อล่วงลับสู่สวรรค์วิมานหรู เหล่าศิษย์มาร่วมอาลัยให้คุณครู ขอเชิดชูไว้ในจิตนิจนิรันดร์ ขอขอบคุณผู้เขียนทุกท่าน ข้อมูลจากหนังสือ 96 ปีปียาจารย์ รองศาสตราจารย์ปราณีต สวัสดิรักษา